สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงนี้โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ เรียกว่าสายพันธุ์ xec กำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับ แต่อาจจะมีอาการไม่รุนแรง สังเกตนะครับว่า หนึ่ง หากมีไข้สูงหรือหนาวสั่น สอง ไอต่อเนื่อง สาม สูญเสียการรับกลิ่นหรือรส สี่ หายใจลำบาก ห้า รู้สึกเหนื่อยล้าหรือหมดแรง หก ปวดเมื่อยตามร่างกาย เจ็ด ปวดศีรษะ แปด เจ็บคอ เก้า คัดจมูกหรือน้ำมูกไหล สิบ เบื่ออาหาร สิบเอ็ด มีอาการท้องเสีย แล้วก็ สิบสอง นะครับ รู้สึกไม่สบายหรืออาเจียน ต้องรีบปรึกษาแพทย์นะครับ ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันทุกคนครับ